ประกาศแจ้งเตือนพายุเนสาทฉบับที่สองเย็นวันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกห้าจนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับผมจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเย็นวันที่สิบเจ็ดจนถึงเย็นวันที่สิบแปดตุลาคมหกห้าและเส้นทางเดินของพายุเนสาทในแต่ละวันนะครับรวมถึงการพยากรณ์พายุจากแอปวินดี้ด้วยนะครับผมพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีค่ำวันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกห้านะครับมีการประกาศแจ้งเตือนเรื่องพายุเนสาทฉบับที่สองนะครับมีใจความดังนี้ท่านผู้ชมเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานะครับของวันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกห้าพายุโซนร้อนกำลังแรงที่ชื่อว่าเนสาทบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเก้าจุดสี่ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบหกจุดศูนย์ องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมหกห้าในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จะทำให้พายุอ่อนกำลังลงตามลำดับอย่างรวดเร็วแต่ยังคงส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นครับทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นกำลังแรงขึ้นครับโดยทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ครับขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะครับผมส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นะครับหากมีการประกาศเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยาผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเย็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาจนถึงเย็นวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกห้า นะครับผมมีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับผม ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงครับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสซึ่งจะสังเกตว่าอุณหภูมิ สิบเก้า องศาเองท่านผู้ชมจะค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวบ้านผมอยู่จังหวัดลำพูนก็อากาศเย็นเลยทีเดียวครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีลมแรงครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสซึ่งจะต่ำกว่าภาคอื่นๆด้วยสำหรับภาคอีสานของเรานะครับภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อ่าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ ทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับผม ส่วนท่านผู้ชมในการ คาดการณ์เส้นทางเดินของพายุเนสาทนะครับผมก็จะมีดังนี้ปัจจุบันนะครับผมทำคลิปช่วงเย็นครับของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า พายุจะอยู่ประมาณทะเลจีนใต้นะครับผมที่แถวประเทศจีนนะครับส่วนวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ สิบแปด ตุลาคมนะครับก็จะเคลื่อนตัวเข้าหาเกาะไหหลำทางตอนใต้เกาะไหหลำนะครับวันที่ สิบเก้า ก็จะเคลื่อนใกล้เข้ากับประเทศเวียดนามตอนกลางแต่ว่าจะสังเกตว่าพายุพอวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนั้นจะเคลื่อนขึ้นด้านบนนะครับเพราะว่าบ้านเรานั้นหย่อมความอากาศหย่อมความกดอากาศสูงกำลังแรงท่านผู้ชมและพายุนั้นเคลื่อนตัวออกห่างขึ้นเป็นด้านบนแทนนะครับผมจะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมาที่จะเคลื่อนเข้ามาหาบ้านเราเลยโดยตรงนะครับผม เรามาดูส่วนของการพยากรณ์จากแอป Windy กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย่อตัวผมเล็กลงก่อนอ่าโอเคเย็นวันนี้พายุจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับจะสังเกตว่าอันนี้คือประเทศจีนนะครับผมอันนี้คือเกาะไหหลำอันนี้คือเวียดนามนะครับนี่คือเวียดนาม ส่วนไทยของเราอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมอันนี้คือไทยของเรานะครับผม ส่วนไทยของเราอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะนี่คือไทยนะครับผมนี่คือประเทศไทยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เรามาดูว่า คืนวันนี้เที่ยงคืนสิบเจ็ดนะครับเที่ยงคืนสิบเจ็ดพายุจะค่อยๆเคลื่อนตัวมานะครับผมทางเกาะไหหลำนะครับ พรุ่งนี้เช้าวันที่สิบแปดตุลาคมนะครับก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมานะครับเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆทางทางทิศตะวันตกก็คือทิศนี้นะครับทิศตะวันตก แล้วมันจะสังเกตว่าจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะลองดูนะ อ่าช่วงเที่ยงวันที่สิบแปดนะครับเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ช่วงค่ำวันที่สิบแปด ก็จะมาไม่เร็วท่านผู้ชมพายุจะมาไม่เร็วนะครับผมวันที่สิบเก้านะครับผม อ่าสิบเก้าตอนเที่ยงนะครับสิบเก้าตอนเที่ยง สิบเก้าตอนค่ำลองดู อ่าเหมือนจะ สลายตัวไปอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับผมเรามาดูส่วนของของการพยากรณ์อากาศของฝนและฟ้าผ่านะครับ สักครู่นะถ้าเป็นส่วนของฝนนะครับผมพยากรณ์อากาศฝน เดี๋ยววันนี้ก่อนอ่าเย็นวันนี้นะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วฝนบ้านเราจะตกทางภาคใต้นะครับผมจะตกทางภาคใต้ภาคอื่นนั้นไม่ค่อยมีฝนเลยนะครับเหนืออีสานกลางไม่ค่อยมีฝนนะครับผมแต่ว่าจะมีการประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมอยู่ก็ขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วนะครับผม วันพรุ่งนี้นะครับสิบแปดนะครับทางภาคใต้ฝนตกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมภาคใต้เตรียมตัวกันด้วยภาคใต้ฝนตกเยอะหน่อยโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมที่ว่าจะมีค่อนข้างฝนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ตอนอ่าตอนสิบโมงเที่ยงวันภาคใต้ตอนภาคใต้ยังมีฝนอยู่นะครับตอนเย็นวันที่สิบแปดนะครับ ภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่เช่นเดียวกันวันที่สิบเก้า สิบเก้าตุลาคมนะครับผมภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่เช่นเดียวกันแต่พอสิบเก้าตอนค่ำๆนะฮะ พายุก็จะเริ่มเคลื่อนตัวมาทางเวียดนามตอนกลางแต่ว่า มันจะไม่ค่อยเข้าไทยท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเนี่ยไทยก็ยัง ไม่มีส่วนของการแจ้งเตือนที่จะเป็นพยากรณ์อากาศที่เป็นฝนนะครับผมอ่าพอวันที่ยี่สิบนะฮะ พายุก็เหมือนจะสลายตัวไปพายุเนสาทนะครับแต่ว่า ก็อาจจะมีฝนอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับผมภาคอื่นๆก็จะเหมือนจะประปรายอยู่แต่ก็อย่าเพิ่งแน่นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่า อันนี้คือแค่การพยากรณ์อากาศจากแอป Windy นะครับผมก็เป็นแค่การพยากรณ์อากาศเดี๋ยวต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดอีกทีนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับการประกาศแจ้งเตือนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาถึงพายุเนสาทนะครับผมช่วงนี้ทางภาคใต้จะมีฝนตกค่อนข้างเยอะหน่อยท่านผู้ชมจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวติดตามการประกาศอย่างใกล้ชิดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมก็ขอแสดงความห่วงใยไปให้พี่น้อง ที่ได้รับผลอุทกภัยด้วยขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วนะครับผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมสู้ๆกันท่านผู้ชมสู้ๆกันนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมท่านใดที่มีคำถามข้อสงสัยหรือว่าอยากจะรายงานสภาพอากาศกันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ